เธอร่วมมือกับพี่จูนเพื่อที่จะมาทำลายพวกเราใช่ไหม
ถ้าฉันแก้ตัวเธอคงไม่เชื่อ โอเค งั้นเรามาพูดตรงๆกันเลยดีกว่า ใช่ ฉันร่วมมือกับพี่จูน แต่ไม่ใช่ ฉันไม่ได้ต้องการจะทำร้ายพวกเธอ ที่เราร่วมมือกับพี่จูน ก็เพราะ เขาเป็นคนเดียวที่เชื่อว่าเรนไม่ได้ฆ่าตัวตาย
เธอจะไปยุ่งอะไรกับเรนทำไมอะฮะ ตำรวจเขาก็สรุปไปแล้วไงว่าเรนฆ่าตัวตาย
เรนไม่ได้ฆ่าตัวตาย ถ้าเป็นเพื่อนสนิทเขาอะเธอก็น่าจะรู้ดิว่าเขาไม่มีทางคิดสั้นแบบนั้นหรอก
เธอเป็นใครกันแน่อะ ทำไมเธอทำเหมือนกับว่าเธอรู้จักเรนดีจังเลยอะ
ฉันยังไม่จำเป็นต้องบอกเธอตอนนี้
แต่เราจำเป็นต้องรู้ตอนนี้ ฉันเป็นคนพาเธอเข้ามาในบ้านหลังนี้นะ ฉันก็ต้องรู้ดิว่าเธอเป็นใครอะ แต่ถ้าเกิดเธอจะไม่บอกฉันน่ะ เธอก็ต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ ไม่ดิ ต้องออกไปจากซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าพรุ่งนี้ฉันจะเอาความจริงไปบอกทุกคน
เธอไม่บอกหรอก เพราะถ้าเธอบอก ฉันก็จะเอาเรื่องที่ฉันรู้มาจากไดอารี่ของเธอไปบอกทุกคนเหมือนกัน ทั้งเรื่องที่เธอฆ่าหมาตัวนั้น แล้วก็เรื่องที่เธอป่วย มีปัญหาเรื่องการควบคุมอารมณ์
ฉันไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้น
หรอ งั้นช่วยบอกมือซ้ายของเธอให้มันหยุดสั่นซะก่อนเถอะ
อยากจะแฉอะไรก็เชิญเลย ฉันไม่แคร์
แล้วเธอไม่แคร์ชินเหรอ เธอคงยังไม่เคยเจอแม่ชินสินะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าแม่ชินเขาก็เป็นผู้หญิงที่มีปัญหา ต่างกับเธอแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ โดยภาพรวมแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มีปัญหา กินลองคิดดูนะ ว่าชินเขาจะรับมือกับผู้หญิงที่มีปัญหาถึง2 คนไหวเหรอ กรีน ชินเขารับไม่ไหวหรอก และถ้าเขารู้อ่ะ เขาทิ้งเธอไปแน่ๆ เชื่อฉันสิ
ไม่จริง ชินเขารักฉัน เขาต้องรับทุกอย่างที่เป็นฉันได้
โถกรีน ก็ใช่นะ ถ้าชินเขารักเธอ เขาคงรับได้ แต่มันติดตรงที่ว่า ฉันว่าเขาไม่ได้รักเธอ ลึกๆแล้วเธอก็น่าจะรู้ดีนะ ว่าชินเขาไม่ได้รักเธอ เขาไม่เคยรักเธอ เขาไม่มีวันรักเธอ กรีนซีนเขาไม่ได้รักเธอ
ไม่มีความลับอยู่ในโลกนี้ ความจริงก็รู้ไม่มีทางหนี